เขาบอกว่าที่นี่นะซูเฟ่ พูดแล้วน้ำลายมันสอออกมา <laughs> ซูเฟ่เนื้อปู นี่ก็ครั้งแรกของการกินซูเฟ่เลยนะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Kungking Style Channel กับรายการ Born to Eat ค่ะ รายการที่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปกินทุกที่ ทั่วไทยและต่างประเทศค่ะ แล้วก็จะรีวิวอย่างตรงไปตรงมานะคะ ดูจากหน้าตานะคะ <laughs> แต่จะไม่พูดนะ ดูจากหน้าตาเอานะคะ ก็วันนี้นะเราจะไปกันที่ Audrey cafe หรือ Audrey cafe นะคะ เป็นร้านอาหาร แนวฟิวชั่น ที่นี่จะมีแบบขายเป็นแบบ à la carte เป็นจานๆไป แล้วก็ที่ทีเด็ดที่อย่างวันนี้เราจะมานะ ก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์ที่นี่นะคะ มีเป็นวันจันทร์ถึงพฤหัสราคา 678 แล้วก็วันนี้วันเสาร์นะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ราคา 789 นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์2ชั่วโมง ที่ นี่นะ ถ้าไม่จองมา walk in ไม่ได้นะจ๊ะ เขาเน้นย้ำแล้วนะจ๊ะ walk in ไม่สามารถเข้าได้ สาขานะมีสาขาที่ทองหล่อ ซอย 11 EmQuartier เซ็นทรัลเอมบาสซี Siam Center เอสพลานาดเซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลเวสเกต แล้วก็ที่รังสิตค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหน ตอนนี้เรามีเวลากินอีกแค่1ชั่วโมงใช่ไหม เวลาเขานับเวลานะ นับเวลาตั้งแต่ เวลาที่เราจองนะคะ ถ้าเรามาสายคือเราก็จะได้กินแค่เวลาที่เหลือนะคะทุกคน ตอนนี้เราเหลือเวลากินอีกแค่1ชั่วโมง เราสั่งไปครบละ <laughs> เหลือแต่ของหวานนะคะ เมนูแรกที่ขึ้นมา แล้วก็รีบกินไปแล้วนะคะ คือเมนู ยำปลาแซลมอนนะ อันนี้นะ ค่อนข้างเผ็ด ก็คือสไตล์แบบคนไทยกินได้นะ อย่างเรากินไม่เผ็ดก็กินได้นิดหน่อย
เมนูที่2ของเรานะคะก็คือหอยลายอบกระเทียมเสิร์ฟพร้อมขนมปังฝรั่งเศสรสชาติก็ค่อนข้างที่จะแห้งนิดนึงนะรสชาติไม่ค่อยแบบเข้าเนื้อเท่าไหร่แล้วพร้อมกินพร้อมขนมปังฝรั่งเศสซึ่งมันก็จะค่อนข้างแห้งๆนะคะทุกคนแล้วแต่บางคนชอบอาจจะชอบแบบรสชาติแบบ
เป็นกุ้งทอด Audrey นะ มันจะเป็นกุ้งทอดแบบนี้เลย แล้วก็มีเหมือนแบบปาท่องโก๋ใช้มือหยิบ กุ้งตัวใหญ่มากแล้วก็ รสชาติออก มีความจีนๆอ่ะกุ้งทอดจีนๆอ่ะ ผสมฟิวชั่นกับแบบ ซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิลต้องกินด้วยช้อนซุปด้วยนะคะช้อนซุปช้อนกลมๆวิธีการตักนะ ตักเข้าอย่างนี้นะ หอมมากคือมาเสิร์ฟปุ๊บอะหอมมากเลย
อืมอร่อย
อร่อย มันมาอีกแล้วค่ะ อย่างแล้วน่าจะสั่งไม่ถึง10อะค่ะประมาณ6-7อย่างนะส่วนอันนี้นะ พูดเสียงดังไม่ได้นะร้านเงียบมากแล้วก็ตากล้องไม่ได้สนใจที่จะถ่ายเลยนะคะ คือแบบมันลงลงมันขึ้นขึ้นนะทุกคนนะไปด่าตากล้องนะคะแล้วก็อันนี้นะต้มยำกุ้งดูข้นมากเลย อือหือ เข้มข้นสไตล์คนไทยอ่ะ ผ่านใช้ได้ นี่คือปลาหมึกทอดพริกเกลือนะจ๊ะ อร่อยมากปลาหมึกเด้งมาก ยังไม่ถึงเมนูเด็ดนะเดี๋ยวรอเมนูเด็ดนะคะ นี่คือเมนูที่เราจะมารีวิวนะคะคือ Crispy Pork Cube นะคะหรือว่า เขาเรียกว่าหมูเต๋านะทุกคน พร้อมกับผักนะคะแล้วก็ มันน่าจะเป็นมันม่วงนะมันม่วงบดนะคะทุกคน ซอสแรกนะ กรอบสมชื่ออะ ไม่แห้งๆนะตอนแรกคิดว่าจะแห้งๆมันจะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มใน ข้างในแน่นต้องมาลองนะคะเมนูนี้แต่ไอ้พวกอย่างอื่นนะถามว่าอร่อยไหมอร่อยหมดเลยแต่ว่า signature ที่ไม่เหมือนที่อื่นที่มีนะต้องมากินอันนี้อย่างอันนี้ด้วยกุ้งทอดเออเดนะส่วนต้มยำกุ้งก็เป็นต้มยำกุ้งที่แบบอร่อยอะแต่ก็กินที่อื่นได้ถ้ามาที่นี่นะเขาเสิร์ฟมาเมนูแบบใหญ่อย่างนี้นะเท่าปกติถ้ากินไม่หมดคือคิดตังค์เท่าราคาจริงนะคะทุกคน
มากันถึงที่เมนูที่ 9 นะคะ สเต็กเนื้อนิวซีแลนด์ริบอาย เมนูนี้นะคะ รู้สึกว่า เนื้อตัวที่ราดเนี่ยกับซอสนะ จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ ถ้าจะเชียร์เนี่ยให้กินลองกินเนื้อเปล่าๆได้เลยนะคะ เนื้อที่นี่อร่อยมากค่ะ
นี่ มาแล้วนะคะ เมนูเด็ดของเราคือซูเฟ่มาด้วยซอสปูล็อบเอ้ยเขาเรียกกุ้ง lobster sauce นะคะทุกคนกลิ่นเมื่อกี้แอบดมไปละ คือกลิ่นไข่ขาวเลยอะกินไข่ขาวเลยนะคะ เหมือนต้องนั่งรับชะตากรรมนะกินไปแล้วแบบ ไม่ไหวเลยอะจริงๆคือถ้าจะเอามาแค่ถ่ายรูปสวยได้นะ แต่คือแบบด้วย texture รสชาติไข่ขาวอะทุกคนนึกถึงเนื้อไข่ขาวที่มันสีฟูๆอะ แล้วมันก็แบบ เข้าไปเหมือนมัดเมลโล่อะแต่ถ้าคนบางคนมันก็ชอบนะมัดเมลโล่ที่เหมือนไม่มีกลิ่นอะไม่มีรสชาติใช่ไหมแล้วก็กินแบบพร้อมกับเนื้อปูอะ
กันถึงเมนูที่ 11 แล้วนะคะ ตับไก่บดเอเรตัวนี้รีวิวเยอะค่อนข้างเยอะมากๆเลย กุ้งกิ้งมานี่ก็จะพลาดไม่ได้เลย จะต้องสั่งมานะคะ อยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ที่ถ้าพูดตรงๆไปอ่ะ มันกินเหมือนซีซ่าไอ้อาหารที่เขาเคยเปิดให้มา ตับบดอะแต่ถ้าคนชอบก็ชอบนะไม่น่ามาตาม มันยิ่งใหญ่ตรงสเต็กเธอสองจานเนี่ยแหละ
โอ้ยฉันสบายสบายเธอ
เบบี้พิซซ่า
เนื้อ
เบบี้พิซซ่าต้มยำกุ้งนะคะ นะจ๊ะดูชีสสิดูชีส อันนี้กลิ่นดีนะไม่รู้ว่าที่โรยๆมาเขาเรียกว่าอะไร อย่างนี้กินไหว แต่ขนมปังอันนั้นจะทำยังไงให้มันหมดอ่ะ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยไม่รู้ว่าจะเก็บท้องไปกินอันนี้ได้หรือเปล่า
เสียเงินนะ
เค
จ่ายเองนะ
สั่งอะไรมาเยอะแยะนั่นน่ะ
ฉันไม่ได้นี่เดี๋ยวฉันกินของฉันก็หมดแล้ว
พอละ อันนี้ก็ได้อยู่นะคะ
หมดไป 12 เมนูนะคะ พูดว่าเสียเงินนี่ไม่ได้เลยนะคะ เรานะต้องกินให้หมด ห้ามเหลือแม้แต่นิดเดียวเลยนะ และจะตบท้ายด้วยของหวานกันค่ะ
จบกันที่เมนูสุดท้ายนะคะของหวานที่นี่ อันนี้คือนิวเทลล่าช็อกโกแลตเค้กค่ะ มันจะออกนิวเทลล่าไหมแบบที่เราชอบ เนื้อแป้งยังแข็งไป ยังไม่ได้นุ่มๆ อร่อยนะ รสชาติแบบ ออกปลาแรมปลาแรมยังไงก็ไม่รู้อะ วันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะรู้แล้วนะคะ ว่าถ้ามาที่นี่จะต้องสั่งเมนูอะไรแล้วไม่ควรจะสั่งเมนูอะไรนะ และหวังว่าทุกคนจะสนุกกัน ครั้งหน้าก็จะเจอกันใหม่ <laughs> นี่ก็น่าจะโดนปรับนะ กินไม่หมดค่ะ กินไม่หมด <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ครั้งนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย ตับบด ไม่ไหวเลยนะ